Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะเรามาเอ่อจะมาทำเจ้าทัตสึมากิร่างสองนะครับผมให้เป็นหกดาวนะครับผมเพื่อที่จะเตรียม รอที่จะเอาอาวุธมันมาแล้วขึ้นห้าดาวม่วงด้วยนะครับผมก็ทัตสึมากิลุงยุทธจะปั้นหกดาวนะครับผมก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมอ่าถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับแต่ว่าเขาบอกไว้ก่อนว่า meta ทัตสึมากิใน ลานประลองนะครับผมลานประลองก็คือแบบทีมรวมนะครับผมจะตก meta เมื่อจักรพรรดิเด็กเข้ามานะครับผมก็แต่อยู่ในทีมฮีโร่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมว่าจะจัดหรือไม่จัด คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ตัดสินใจให้ดีนะครับส่วน LUNGYUT ก็จะจัดนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปที่ ตู้ดูดเงินกันเลยนะครับผมหรือเขาจะเรียกว่าตู้อัญเชิญนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะวันนี้เรามีตั๋วอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบตั๋วดำนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะได้ในเรทหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่าก็ขอให้ได้ให้โดนนะถ้าเกิดไม่ได้ในตัว <laughs> ถ้าเกิดไม่ได้ในเรทหนึ่งร้อยแปดสิบใบนี้ก็คือต้องแบบเออเออเออต้องต้องมีร้องกันนะครับผมคือแบบต้องมีร้องกันนะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวทัตสึมากิของเรากันก่อนนะฮะก็ ตอนแรกนะครับผมผมไม่ได้คิดจะปั้นมันเลยนะตอนแรกปั้นยุงนะเอาไปเอามาคิดเปลี่ยนใจนะเพราะว่า ทีมมันทัตสึมากินี่คือแบบ สนามพลังมันก็ combo กับเจ้าโจโจซีนะครับผมโจซีก็ทำให้มันระเบิดดีนะระเบิดแรงนะคือแบบมันสะใจนะคือถ้าเกิดมันติดสถานะแล้วมันระเบิดแรงมันก็แบบ มันจบเร็วนะถ้าเกิดมันระเบิดแรงๆนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเล่นสายถึกนะให้ยุงไล่ตีมันก็จะแบบแปด turn เก้า turn เจ็ด turn นะก็เลยเปลี่ยนใจมาเล่นสายระเบิดแทนนะครับผม ก็เราอยากปั้นโจซีด้วยนั่นแหละครับประเด็นของมันนะ <laughs> เราก็เลยหาตัวมา combo นะครับผมอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่องไปไกลและเดี๋ยวเรามาดูทัตสึมากิของเรากันก่อนนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้าดาวนะครับผมขาดอยู่สี่ช่องนะสี่ช่องนี่ก็คือสาม สี่ สิบสองครับผมหนึ่งร้ อย ยี่สิบ เศษ ถ้าเกิดเราได้ สอง ตัวเราจะได้ แปดสิบ เราใช้เศษเศษสากลที่เราหามาไว้อีก สี่สิบ เศษนะครับผมก็จะพอดีเลยนะครับผมเพราะว่า meta ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นวัคซีนแมนนะครับผมเกลวินนะครับผมก็เป็นปีศาจทั้ง สอง ตัวเลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยมีเวลาเก็บ เศษ อ่าสากลฮีโร่ไปอีก สอง เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิด จี เอ็ม นะถ้าเกิด จี เอ็ม ไม่หักหลังหักหักอะไรทั้งสิ้นทำเอาเจ้าวัคซีนแมนแบบ มาแบบพิเรนพิเรนเข้าตู้ support แบบนี้ก็ไม่เอานะครับผมหรือมาเข้าตู้แบบตู้เจ้าตัวกระบองเหล็กแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผมคือ คือถือว่าแบบไม่ได้ไม่ได้จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม <laughs> มันทำให้การวางแผนของเรานี่ผิดพลาดไปโดยอ่าแบบคือแบบผิดพลาดไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งตั้งตัวตั้งใจเลยนะครับผมโอเคไปเราไปที่ตู้ดูดเงินของเรานะฮะเราจะเริ่มสุ่มเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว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 ผมขอไปวัดดวงก่อนผมขอไปวัดดวงที่กระเป๋าแล้วก็ที่เศษอ่าเนี่ยผสานเราจะมาผสานของทองกันดูนะครับผมเรามาวัดดวงตรงนี้กันดูก่อนกันแล้วกันนะครับผมไปแบบรวดเร็วเลยนะไปครับผมชิ้นแรกครับ ปั๊บเข้าให้เป็นชิ้นลำลองครับกดไปฮะโจมตีป้องกันนะฮะโอ้โหเอาความเกลือมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะไม่เป็นไรนะนักรบนี่ขอเป็นโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะฮะปั๊บ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับเป็นความเกลือชิ้นที่สองนะฮะโอเคเกลือไปให้หมดเกลือไปให้หมดเราจะได้ของดีๆจากการเปิดตัวดำนะปั๊บนั่นไงโจมตีอัตราต้านทานก็ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับไปต่อฮะปั๊บนักรบอีกแล้วฮะขอเป็นโจมตีแล้วก็โจมตีความเร็วนะครับปั๊บ โอ้โหป้องกันทุกคนไปต่อครับไม่ต้องรอรีเอานักบวชมาว่ะทุกคน โอ้ ปฏิโถอปฏิถังอปฏิโถปั๊บ ป้องกัน เอช พี นะฮะไม่ไหวไม่ไหวไปต่อครับปั๊บเอาล่ะครับผมเซตลำลองนะเซตลำลองนี่เป็นเซตที่แบบเอ่อคนไม่ต้องคนไม่ค่อยชอบใช้นะปั๊บเข้าให้นั่นไงป้องกันกับป้องกันโอ้โหเราขอความเกลือมาอยู่ตรงนี้นะมันก็เกลือจริงๆทุกคนปั๊บเอาอัศวิน โจมตีกับโจมตีไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ซะด้วยนะโอ้โหไม่ดีเลยไม่มีของดีเลยนะไปต่อครับปั๊บป่าเถื่อนผมขออย่างเดียวนะป่าเถื่อนนะตอนนี้ไม่มีโจมตีกับอัตรา critical นะครับผมใน ไอ ดี นี้นะขอเถอะขอพี่เถอะปั๊บ เป็นโจมตีความเร็วครับไม่ดีครับไม่เอาครับไม่ใช่ครับโอ้โหโจมตีความเร็วครับ ไปต่อฮะโอเคเป็นอัศวินนะอัศวินก็เออ ไม่ต้องการอะไรแล้วโอเคครับก็ถือว่าเกลือเลยนะเกลือหนักมากด้วยนะทุกคนโอเคครับผมทีนี้เราไปที่ตู้ตั๋วดำนะครับไปที่ตู้ตั๋วดำนะไปเลยนะไปเลยนะครับผมสิบใบแรกครับผมประมวลผลเสร็จสิ้นครับยังไงครับโอ้โหเป็นเอ่อหากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิอันนะโอ้โหซันนิกครับผมไปต่อครับปั๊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 บฮึบ อือหือไม่มี เอส เอส ไม่มี เอส เอส อาร์ โผล่มาเลยนะครับผมไปกันต่อครับพวกที่อยากจะมีรูโหว่บนตัวกล้าเข้าเข้ามาเลยเฮ้อเป็นสติงเกอร์นะครับผม ไปต่อครับอ่าจงติดตามค่ะบุกโจมตีนะครับผมตัวนี้คือราชาน่านฟ้านะครับผมทุกคนไปต่อฮะเราหาของทองทองนะสิ่งทองทองมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ ไอ ดี เรานะฮะขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกันฟุเคเกาหรือเปล่าครับโอเคฟุเคเกาจริงๆด้วยนะฮะไปต่อฮะ ยังไงกันดีครับปักปักแบะเข้าให้โอ้โหไปต่อครับปัก อย่ามาเกะกะโอ้ my god ก็เป็นกอริลลาไซบอร์กนะครับไปกันต่อทุกคนไปกันต่อฮะเราไปแบบรวดเร็วแล้วก็กดรัวๆอัญเชิญสิบครั้งไปต่อครับสีทองทองยังไม่เห็นผมขอสีทองทองที่เป็นทัตสึมากินะฮะโอ้ยไม่อยากกดนอกเรทเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห ไปต่อครับป๊าบป๊าบป๊าบ หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสินะครับผมก็สเน็กนะฮะสเน็กเจ้านั่นแหละเจ้านั่นแหละจะเป็นผู้สั่งสอนไซตามะได้อย่างไรเล่าเฮ้อแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไง อีไออังนะอันนี้นะ อีไออังนะโอเคครับผม ไปกันต่อฮะทุกคนไปกันต่อนะเรายังมีหนทางอีกยาวไกลนะครับผมหนึ่งร้อยสิบใบ อย่ามาเกะกะโอเคไม่เกะกะก็ได้เจ้ากอริลลาใสบอกนะครับผมเหมือนจะแบบว่าเวลาเราเปิดเนี่ยคือถ้าเกิดตัวไหนมาในรอบไหนๆเนี่ยมันก็จะมาเอ้าให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันชักหวั่นๆแล้วนะผม คือชักหวั่นๆแล้วนะถ้าเกิดเป็นตัวนี้มานะครับผมโอ้โห ราชาใต้ดินนะผมใต้ดินพิโรธนะโอ้พระเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับลุงครับเนี่ยใบที่เก้าสิบพอดีเลยนะโอ้ my god ไปต่อครับเก้าสิบใบที่สองนะอย่าหลุดนะโอมปฏิโทปฏิทังอย่าหลุดนะครับไปต่อฮะ กะโหลกที่ว่าหนา Hammerhead ครับผมไปกันต่อนะทุกคนป๊าบป๊าบป๊าบไปต่อครับป๊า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 บ เฮ้ยฉันขำไม่ออกหรอกนะ <laughs> สมายแมนเนี่ยครับผมผู้ที่ไม่เคยยิ้มเลยนะหน้าตาของเขาไปต่อครับ ปั๊บ ไม่มีสีทองก็ไม่มาครับโอ้โห โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ อยากเกลือนะโอ้โห ทุกคน ทุกคนลุงเริ่มเสียวๆแล้วนะมาสักที ในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ไซบอกที่บ้าคลั่ง <laughs> จีนอตมาว่ะทุกคนจีนอตมาเอาละครับผมจีนอตมาเดี๋ยวทัตสึมุกิก็มานะเหมือนจะเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่านะจีนอตกับทัตสึมุกิครับทัตสึมุกิจงติดตามข้าบุกโจมตีครับผมก็เป็นราชาน่านฟ้าครับผมไปกันต่อฮะ เราเข้าสู่สี่สิบใบสุดท้ายแล้วทุกคนโอ้เอามาครับไอเด็กหนุ่มพวกนี้ช่างไร้ประโยชน์โอ้โห มาว่ะทุกคนมาว่ะโอ้ my god คือยูไค คีเอเต้ทัตสึมุกิร่างสองของเรามาแล้วฮะสบายใจนะไม่ได้เสียตังค์ซื้อตั๋วดำอีกเพิ่มมาอีกนะครับผมโอ้โห กดไปให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วไปรับอีก สี่สิบเศษกันเถอะทุกคนครับ มา ไปแบบรัวๆเลยกันละกันนะครับผม <laughs> พวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปนะครับปีศาจใต้ดินฮะไปกันต่อครับทุกคนโอ้ my god ขอเบิ้ลเลยมา เอส เอส อาร์ ตัวไหนก็ได้มาขอสักตัวขอสักตัวนะครับผม ถือซะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีของลุงก็แล้วกันนะเออขอมา ขอมาอึบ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 ไม่มาครับผมทุกคนสิบใบสุดท้ายอึบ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 ไม่มาครับผมก็น่าจะถูกต้องแล้วแหละมาอย่างนี้ก็เอาครับทุกคนมาแบบนี้ก็เอานะโอเคครับผมส่วนใครที่ อยากให้ลุงเปิดตั๋วเหลือง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบนะคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมถ้าเกินสิบคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวลุงยุทธจะอัดคลิปเปิดให้ดูนะว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตั๋วเหลืองเนี่ยมันจะได้ เอส เอส อาร์ สักกี่ตัวนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นทัตสึมากิหกดาวกันนะทุกคนเออมาแล้วครับผมนอนนอนทัตสึมากิพลังแปดล้านเก้านะเออไปครับผม กดไปที่เฮ้ยป๊าบก็ให้นี่แน่ขึ้นมาเหลืออีกสามช่องฮะ เหลืออีกสามช่องอย่างนั้นเลยเราไปที่กิจกรรมครับผมเราไปที่กิจกรรมนะเอ่อเอ่อเลือกของขวัญเลือกไปหมดแล้วนะฮะ ตอบแทนจำกัดเวลาครับผมเรามากดรับกันเลยฮะรับกันไปเต็มๆฮะ กดไปครับอ่ามันมีของที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่นะตรงนี้นะเออ มีเพิ่มมาอีกสิบเศษเอ้ย ห้าเศษทุกคนแล้วก็บวกอีกสี่สิบก็เป็นสี่สิบห้าเศษโอเคครับผมประหยัดไปเยอะเลยทีเดียวนะทุกคนไปแล้วครับผมผมจะไปแล้วครับนี่ปลดขีดจำกัดครับบัมก็ให้โอ้โหขึ้นมาอีก หกพัน ครับปลดเข้าไปบัมก็ให้ขึ้นมาอีก หกพันสามร้อย ครับขาดอีกยี่สิบเจ็ดเศษครับโอ้ my god โอ้ my god จะพอหรือเปล่าเนี่ยยี่สิบเอ็ดนะขาดอีกเก้าเศษเดี๋ยวผมหอไปหาแลกอีกเก้าเศษแป๊บหนึ่งนะทุกคนมา เก้าเศษอย่างนั้นเลยมีไหมเนี่ยโอเคเก้าเศษเอาตรงนี้ก็ได้นะเอาตรงนี้ก็ได้นิดหน่อยแค่เก้าเศษนะครับผมไปครับผมปั๊บลูดไปเลยฮะลูดลงนะครับผมอย่าลูดขึ้นถ้าเกิดลูดขึ้น <laughs> มันจะเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับผมอ่ะเก้าเศษนะเลยเลยแปดเก้านะครับผมใช้ไปฮะ ปั๊บฮีโร่ครับผมกดไปครับอ้าวอะไรครับผม มา มานี่ครับผมทัตสึมากิของเรานะครับปลดขีดครับผม <laughs> อันนี้พอดีด้วยนะครับมาครับ แบมเขาให้เรียบร้อยฮะสามสิบเศษครับขึ้นไปเลยครับผมหกดาวขึ้นมาอีก หกพันสามร้อย ทุกคนปลดขีดจำกัดไปแล้วนี่แน่ขึ้นมาอีกครับผมพลังครับ บาปเขาให้โอ้โหขึ้นมาเก้าล้านเรียบร้อยนะพลังของทัตสึมากิของเรานะมาดูคุณสมบัติ status ของมันนะผมโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับผม เอช พี อยู่ที่สี่ล้านสองนะอัตราคีอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ damage คีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอ่าพลังเก้าล้านนะครับผมก็ขึ้นหกดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับการเปิดกาชาเอ่อเจ้าทัตสึกิร่างสองทำขึ้นหกดาวนะครับผมอ่ะเดี๋ยว คลิปต่อไปลุงยุทธจะมารีวิวความโหดของมันให้รับชมนะครับผม ในเมื่อมันขึ้นหกดาวแล้วมันจะมีอะไรโหดขึ้นบ้างนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย